สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเป็นนาโนริงนะจ๊ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นความกว้างของขอบอยู่ที่ สี่มิลนะคะ นี่รอบวงอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ รุ่นนี้จะต่อง่ายมากเลยนะคะ สาวๆ สามารถใช้เข็มควักนะ ตัวนี้ อ่า รุ่นที่ใช้กับกิ๊บได้สบายๆเลยนะ แบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ใช้กับเข็มร้อยนาโนก็ได้ นี่ตัวนี้เป็นเข็มร้อยนาโนนะ ถ้าเป็นเข็มร้อยนาโน ก็สามารถร้อยได้หลายตัวเลย นี่สาวๆก็ร้อยแบบนี้เลยนะคะ ร้อยได้ทีละหลายๆตัวเลย ตัวนี้ก็ง่ายดีนะคะ นี่แล้วก็ใช้ต่อผมนะคะ รุ่นนี้ทนความร้อน ผิวเนียนสวยไม่ลอกง่ายนะจ๊ะ สนใจสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ นาโนริง รุ่น สี่ มิล เบาสบายค่ะ สวัสดีค่ะ